สวัสดีค่ะ ชาวเน็ตแห่แชร์คลิปใบเตยโผล่คลิปไลฟ์แม่ตั๊กขายครีมได้ทองฟรี ชมสินค้าคุณภาพแม่ตั๊กชอบช่วยเหลือคนที่ลำบาก ยอดพุ่ง 2 นาที 1,000 ออเดอร์ วันที่ 27 กันยายน 2567 จากกรณีดราม่าทองแม่ตั๊กที่สังคมกำลังให้ความสนใจอยู่ในขณะนี้ หลังมีผู้เสียหายรวมตัวกันออกมาร้องเรียนเกี่ยวกับทองที่ซื้อผ่านทองไลฟ์สด ซึ่งล่าสุดมีเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค สคบ เดินทางมาตรวจสอบภายในร้านทองของแม่ตั๊ก พร้อมกับนำหนังสือเชิญให้กรรมการบริษัทไปพบ สคบ นั้น เกี่ยวกับกรณีดังกล่าวในโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปที่แม่ตั๊กชวนสาวลูกทุ่งคนดังอย่างใบเตย ออกมาไลฟ์สดขายของ และมีการแจกแผ่นทอง โดยในไลฟ์ใบเตยมีการพูดถึงแม่ตั๊กว่า รู้สึกดีใจที่ได้มาไลฟ์ขายของกับแม่ตั๊ก เพราะแม่ตั๊กชอบช่วยเหลือคน คนที่ลำบากช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้ามาทั้งประเทศ รู้สึกดีใจที่แม่ตั๊กประสบความสำเร็จ สินค้ามีคุณภาพ โดยทางแม่ตั๊กเองก็ได้ชวนใบเตยไปไลฟ์ขายทองที่ร้านทองอีกด้วย ซึ่งในไลฟ์ดังกล่าวเป็นการขายสินค้าประเภทครีมกันแดด และมีการจัดโปรโมชั่น หากใครซื้อครีม 1 โหล ก็จะได้แผ่นทองเรียกทรัพย์ฟรี และมีการแจกเงินเที่ยวปีใหม่ โดยในไลฟ์มีการบอกว่าได้ใบเตยมาไลฟ์ขายเพียงแค่แป๊บเดียว มียอดเข้ามา 1,000 ออเดอร์ภายใน 2 นาที ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ